เมืองหนานผิงในมณฑลฝูเจี้ยนทางตะวันออกของจีน นำไม้ไผ่มาสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเมือง เมืองหนานผิงมีป่าไผ่ประมาณ สองล้านเจ็ดแสน ไร่ ได้ผลผลิตเป็นต้นไผ่ปีละ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านต้น ปัจจุบันมีผู้ประกอบการแปรรูปไม้ไผ่ หนึ่งพันสามสิบเอ็ด แห่ง เมืองหนานผิงยังได้สร้างห่วงโซ่อุตสาหกรรมไม้ไผ่ที่สมบูรณ์ โดยอุตสาหกรรมต้นน้ำคือเส้นใยไม้ไผ่ อุตสาหกรรมกลางน้ำคือการผลิตไม้อัด และอุตสาหกรรมปลายน้ำคือการผลิตเฟอร์นิเจอร์และงานฝีมือจากไม้ไผ่ เป็นการนำทุกส่วนของไผ่มาเพิ่มมูลค่า ที่โรงงานแห่งหนึ่งมีการผลิตหลอดไม้ไผ่ประธานบริษัท
已经实现了大规模工业化生产，
Long Bamboo Technology Group จำกัดกล่าวว่า
能够高效率、低成本的实现产品升级。
โรงงานนี้ใช้เทคโนโลยีอันทันสมัยที่ช่วยผลิตหลอดไม้ไผ่ได้จำนวนมากในต้นทุนต่ำ เทคโนโลยีการทำหลอดไม้ไผ่ได้รับการจดสิทธิบัตรในสหราชอาณาจักร สหภาพยุโรป ออสเตรเลีย และอีกหลายประเทศ แนวโน้มการส่งเสริมผลิตภัณฑ์สีเขียวทำให้อุตสาหกรรมไม้ไผ่ยิ่งเติบโต และทำให้ผู้ประกอบการพัฒนานวัตกรรม เพื่อนำไผ่มาสร้างมูลค่าเพิ่มให้ได้มากที่สุด